เลนส์เสื่อมลอกแล้วก็เป็นรอยเยอะ เลนส์หมดอายุจะสังเกตได้อย่างไรค่ะ ก็จะมีเลนส์เสื่อมหลายๆแบบกันเลยนะคะ อย่างแรกก็เลนส์เหลืองหมดอายุ แต่ว่าสามารถมองได้ค่ะ เพียงแต่ว่ามองไม่เป็นธรรมชาติ มองอะไรก็จะดูเหลืองผิดธรรมชาติไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าหมดอายุแล้ว สอง เลนส์ลอกมองได้นะคะ แต่ว่าผิวเลนส์เนี่ยหมดประสิทธิภาพในการปกป้องแสง ยู วี ก็ไม่สามารถที่จะป้องกัน ยู วี ได้ ดังนั้นตาเราก็จะเสี่ยงกับการเป็นต้อชนิดต่างๆได้เหมือนกันนะคะ สาม เลนส์เป็นรอย ใส่ได้ค่ะ แต่ก็มองแล้วก็ไม่ค่อยจะชัด อาจจะส่งผลต่อสุขภาพตามมาอีกด้วยนะคะ ดังนั้นก็อย่าทนกับการใช้เลนส์เสื่อมหรือว่าเลนส์เป็นรอยอีกต่อไปเลย เพราะว่าดวงตาของคนเราเนี่ยมีแค่เพียงคู่เดียว ใช้เขาอย่างถนอมนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ดวงตาคู่นี้ไปนานๆ ร้านแว่นด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนยินดีให้บริการ สามารถเข้ามาตรวจเช็คสายตาได้ เราพร้อมยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในการเปลี่ยนเลนส์ครั้งต่อไปนะคะ